คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ช่วยกันไชโยโห่ฮิ้ว ใครเป็นนายทุนหนุนหลังไม่รู้แต่ที่รู้การป่วนขบวนเสด็จของตะวันที่ตอนนี้โดนเก็บ เอ๊ยโดนจับยัดเข้าซังเตผู้ที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็เห็นจะเป็นนักโทษเด็ดขาดชายนายทักษิณชินวัตรเพราะตลอดห้วงหลายวันที่ผ่านมาข่าวตะวันถูกนำเสนอเต็มพรืดพื้นที่สื่อกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการได้พักโทษของนายทักษิณไปจนแทบจะไม่ได้ยินได้อ่านนี่ถ้าใครมองตะวันรับงานนายทักษิณมาก็เห็นจะมองและคิดไปได้แต่ด้วยนายทักษิณเป็นคนรักเทิดทูนสถาบันอยู่เหนือเกล้าผมคนหนึ่งเราไม่คิดมองอย่างนั้นสัตย์จริงครับ ส่วนตัวเล่นเฟซแต่ไม่โพสต์เล่น Line แต่ไม่แชร์ก็ขออนุญาตใช้เนื้อที่ตรงนี้ละกันในการตอบสนองดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ได้โพสต์ด่าได้สะใจมากก๊อปมาจาก LINE ห้องอื่นไม่ทราบชื่อผู้เขียนส่งต่อให้สำนึกด่าแรงแต่ตรงไปตรงมาจริงๆ แผ่นดินไทยนี้เป็นของประชาชนกูเห็นเด็กและไอ้พวกโลกสวยมันตะโกนเห่าหอนหลายวันละแต่ความจริงอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่มึงรวมกูด้วยล้วนเป็นจีนอพยพเขมรอพยพกะเหรี่ยงมอญม้งแม้วอาข่าไทยใหญ่จีนกองพล5ลาวดำลาวซ่งไทยล้านนาอิสลามเป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นเรือขึ้นฝั่งหนีความอดอยากอพยพมาอยู่แผ่นดินนี้ประเทศนี้ พอตั้งตัวได้มีเงินมีทองส่งลูกหลานเรียนเมืองนอกไปอ่านของฝรั่งมาเสือกสำลักประชาธิปไตยพอท้องอิ่มก็ไล่เจ้าของบ้านกษัตริย์ไทยท่านอยู่บนแผ่นดินนี้สืบเนื่องมาเป็นร้อยปีมึงจะหาเหตุผลอะไรมาอ้างมันลบความจริงข้อนี้ไม่ได้ พวกมึงบรรพบุรุษของมึงมาจากไหนโคตรเหง้ามึงอยู่มากี่รุ่นอยู่ดีๆมึงมาบอกว่าเป็นบ้านพวกมึงไอ้พวกเนรคุณฝรั่งโยนเศษขนมปังประชาธิปไตยมาพวกมึงงับอย่างหมาแล้วเห่าหอนไล่เจ้าของบ้านพวกมึงอย่าลืมมึงแค่มาอาศัยบ้านเขาอ้างว่าเป็นชาติไม่ได้ถ้าไม่มีประชาชนอันนี้มึงพูดถูกแต่ประเทศไทยเป็นชาติอยู่อย่างสงบภายใต้พระบารมีจนโคตรพ่อโคตรแม่มึงมาตั้งรกรากไม่เกิน70ปีหรอกเอากันแล้วออกมาเป็นมึงมึงสร้างความวุ่นวายเพราะไปสำลักประชาธิปไตยมาไงประเทศนี้มันอยู่ของมันมาดีๆมีความสงบร่มเย็นมาหลายร้อยปีนี่คือความจริง10 กว่าปีที่ผ่านมาเคยมีใครให้ความเป็นธรรมกับสถาบันบ้างพวกมึงเอาแต่ด่าไม่ได้ดั่งใจก็ด่าแบบไร้สติตั้งแต่ร.9 ร.10 สมเด็จย่าสมเด็จพระเทพและทุกพระองค์ท่านเคยมีโอกาสออกมาพูดออกมาเถียงอะไรได้ไหมท่านเหมือนหินเหมือนทองทนอย่างเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกมึงเป็นประสบนิกรของท่านท่านยืนให้พวกมึงด่ามากี่ปีเด็กเหี้ยมึงถามใจตัวเองบ้างว่าที่มึงทำทำแล้วได้อะไร สิ่งที่มึงทำกันมันก็แค่เอาอำนาจรัฐจากอีกกลุ่มไปให้อีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ความรู้พวกมึงเท่ากับเม็ดทราย สะเอะจะคว่ำฟ้าคว่ำแผ่นดิน แม่ไอทอนศาสดาของพวกมึงพูดไทยยังไม่ชัดเลย เห็นควายยังร้องไอ้ยาอยู่เลย สถาบันกษัตริย์เขาไปลิดรอนอะไรพวกมึง ถ้าบอกว่าทรัพย์สินส่วนพระองค์คือภาษีพวกมึงต้องตรวจสอบได้ ก็ต้องไม่ลืมว่าต้นตระกูลท่านตั้งแต่ร.1ถึงร.8กี่ร้อยปีท่านจะไม่ทิ้งอะไรไว้ลูกหลานเลยเหรอ แผ่นดินนี้มันแลกมาด้วยเลือดไม่ใช่ด้วยน้ำลายของพวกมึง คนอย่างพวกกูยังทดแทนคุณแผ่นดินไม่หมด พวกมึงทำหรือยังมาตอบกูหน่อย ช่วยแชร์กันให้กระจายครับ ผมก็ได้ช่วยแชร์แล้ว แต่จะไปถึงตาถึงหูลูกๆหลานๆที่พวกมันปั่นหัวทุกวี่วันหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ที่ทราบที่รู้คุณอุ๊งอิ๊งบอกได้มีการเตรียมบ้านและทำความสะอาดบ้านไว้แล้ว มะรืนนี้ขอช่วยกันไชโยโห่ฮิ้วต้อนรับการกลับสู่บ้านจันทร์ส่องหล้าของนายทักษิณนักโทษที่ไม่ติดคุกสักวันเดียว คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน